นี่คือศึกต่อสู้ตัวต่อตัวสุดแมน
มงกุฎชัยชนะจะต้องเป็นของฉัน
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
พวกนายรู้ไหมว่าการต่อสู้แบบไหนเป็นลูกผู้ชายที่สุด
ก็ต้องแบบลุมสิเจ้ากบโคตรลูกผู้ชายเลย
แม่
ใครเป็นคนสอนนายวะเนี่ยฮะฉลาม
การต่อสู้ที่ลูกผู้ชายที่สุดนะเว้ยมันคือการต่อสู้แบบตัวต่อตัวยังไงล่ะ
เออเนี่ยแหละใช่เลย
โอ้โห
ซึ่งวันนี้พวกเราก็จะมาสู้กันนะเว้ยโดยที่แบบตัวต่อตัวไงแบบลูกผู้ชายไง
เออแต่ฉันอยากลุมฉันไม่ค่อยเก่งอ่ะ
เนี่ยแหละนะนิสัยของฉลามนิสัยไม่ดีเลยชอบลุมคนอื่นในทะเลไง
เออนิสัยไม่ดีจริงๆ
ไหนมาดูดิตรงนี้มี spin ด้วยว่ะพวกนายลองมาดูก่อนนะเราสามารถ spin ฟรีได้หนึ่งรอบหรอโอเค ขอลองดูหน่อยเอ้ยหูได้เงินคูณสองมาแหว่
เฮ้ยฉันได้เงินแปดสิบ
โอ้ย
ส่วนฉันได้โชคห้านาทีอ่ะ
ช่องของนายคืออาจจะแบบเอามาสุ่มพวกนี้ได้นะในมีแพ็คโปรพวกนี้เว้ยคืออะไรไง
เออทำอะไรได้
อันนี้ใช้ Robux ร้อยเก้าสิบเก้าทุกคนครับเดี๋ยวผมลองซื้อดูแล้วกันนะมันคืออะไรวะ อ๋อน่าจะเป็นแพ็คอาวุธนะพวกนายซื้อเลย
เฮ้ยพวก skin หรือเปล่า
เออต้องลองดูโหเปิดการโคตรเท่แอนิเมชันสุดยอดไปเลยแหว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยทุกคนครับว่าศึกนี้มันจะสนุกแค่ไหนนะคะผมมาเตรียมตัวจะเริ่มแล้ว
ถ้าได้สู้กันเองนี่เสียใจเลยอ่ะ
มาทุกคนนี่เราสามารถเลือกได้นะส่วนมากคนจะเลือกเป็นสองสองหรอเอ้ยอยู่ทีมสองสองหรอ
อ่าเลือกสองสองเลย
เฮ้ ยขอคู่กับเจ้ากบไอ้
เอ้ย
เฮ้ยจะคุยฉลาม
ได้คู่กับเอเลี่ยนเว้ย
ส่วนใช้กลัวใครไม่รู้เนี่ยและหลังจากนั้นคือเราต้องรอเป้าหมายนะเพื่อหาเป้าหมายในการฆ่าเว้ยนี่พบเป้าหมายแล้ว
ขอให้เจอเจ้ากบทีเถอะ
โอ้นั่นไง
ทำไมจะเปลี่ยนตัวละครน่ะ
มันเป็นแบบนี้แหละนะเกมนี่คือเหมือนว่าเราต้องฆ่าตัวเองอะเว้ยที่เป็นเป้าหมายเราเนี่ย
เฮ้ย
เอเลี่ยน
โว้ยแล้วดูดิตัวละครที่ฉันได้มาคือโคตรรกเลยมองลำบากมากเลยอ่ะนี่ นี่เอาแบบ first person ยิงไปเลยเอ้ยโดนจับที
ฉลามสู้ๆอ้าวเจ้ากบตาย
ฉลามนี่คือคนไหนอ่ะ
เนี่ยข้างหน้าเราเลยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
ฉันคือคนข้างล่างน่ะ
ผมสีเหลืองอะนะ
ใช่
ใช่
และทีมทุกคนครับเหลือสามทีมที่มีรอดนะคือทีมฉลามทีมเจ้าหนูอ่ะเจ้าหนูหายไปแล้ว
อ้าวเจ้าหนูตาย
ว่าฉลามในโดนลุมมันเนี่ยเพราะว่าทีมที่หนึ่งนี่มีเหลือสองคนเลยนะเว้ย
ยิงเลยฉลามยิงเลย
ว่าจ้า
และทีมชนะคือทีมนี้เจ้าหัวเฟรนช์ฟรายกับเจ้านี่
โอ้รอดทั้งสองคนเลยยังเก่ง
เอ
เออไม่น่าพลาดเล
อ
เออฉันก็ไม่น่าพลาดเหมือนกัน
ย
บางทีมันก็ทำให้สับสนนะที่แบบเรายิงตัวเราที่ไม่ใช่คนอื่นน่ะ
เออไม่ชินเลยอ่ะจะเกิบ
เออจริง
ใช่ ฉันรู้สึกไม่กล้ายิงหน้าหล่อๆของตัวเองเลยอ่ะ
ให้ฉันยิงแทนไหมล่ะ
ฉันขออาสายิงเอง
อ่าทุกคนสองสองก็ได้เหมือนจะมีคนชอบสองสองนะไหนมาดูซิว่าเรานี้จะได้คู่ใครโอ้โหได้คู่เจ้าหัวเฟรนช์ฟราย
อ๋อฉันคั่วหัวดำ
ไหนดูซิป้าหมายจะเป็นใครขออย่าเป็นเอเลี่ยนเลยไม่อยากหัวโต
ไอ้
เป็นเอเลี่ยนนะ
ว้าวแล้วฉันเป็นเจ้ากบ
ไปอ้าว
นี่แน่
ไอ้เจ้ากบตายแล้วเออ
เออเจ้ากบไม่รอด
โอ้ my god เดสมอรี่ป้าหนึ่งทุกคนครับด้านซ้ายบนมันมีให้เราปรับตรงนี้มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวลองกดเปิดไปดูแล้วกันไม่รู้คืออะไรไม่รู้ตอนนี้เปิดหรือปิด
ฉันอาจจะต้องฆ่าอีเลยในตาต่อไปแล้วเนี่ย
ไอ้แล้วนายรอดเปล่า
อ้าว
เป้าหมายฉันอยู่ข้างบนเท็ดหรอ
อะไรฉลามในตายแล้วหรือ
นั่นมันคนอื่นนะน่าจะเกิบ
อ้าวไอเดี๋ยวทำไมเขามาอยู่ตรงนี้อ่ะจริงๆควรจะอยู่ในสนามไม่ใช่เหรอทำไมฉลามมาอยู่ที่นี่
<laughs>
อ๋อฉลามนี่คือเจ้าหนูตัวนั้นใช่ไหม
ใช่นี่คือฉันเอง
โอ้น่าสงสารเลย
อย่าบอกนะว่ามีโปรหรือเปล่าหรือว่าเป็นบั๊กของเกมแล้วป่ะเนี่ยทำไมตัวคู่ต่อสู้มาอยู่ตรงนี้ <laughs> เอ้าแล้วจะฆ่ากันตายไหมเนี่ยอ้าว
อ้าว
ไอ้แพ้เฉยเลย
มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเดี๋ยวมาดูรอบนี้ทุกคนครับเปลี่ยนด่านใหม่เป็นด่านป่าตรงนี้อ้าวแล้วเดี๋ยวทำไมฉันไม่ได้เล่นนะ
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่าไอ้ปิดมันคือไม่เล่นน่ะ
เออนั่นดี
อ๋อ off call คือ เอ เอฟ เค หรือ
<laughs>
อ้าวจบเลยจะกบไม่ได้เล่น
เอาเป็นว่าระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาเดินดูของนี่แพงนี่คือน่าซื้อมากเลยดูซิเท่าไหร่เนี่ยเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าโลสบางเราต้องไปหาเงินเติมก่อนนะพอไปหาเงินเพิ่มมาแล้วทุกคนคะมาเดี๋ยวผมจะมาทำการซื้อนี่เลยนะคะผมมาดูซิว่ามันจะเท่แค่ไหนได้ของสามอย่างนะทุกคนกดไปเลย
นายซื้อ skin มาเหรอเจ้ากบ
ใช่
เออ
ซื้อ skin มาสุดเท่ไงนี่โอ้โหดาบนี้
โอ้ออร่าพุ่งสุดๆ
โอ้ ยไม่ได้ใช้ปืนพกแต่ใช้ snipe เลยเหรอเนี่ย
ว่าเราลองโหวตหนึ่งหนึ่งไหมหนึ่งหนึ่งแบบไม่มีใครเป็นพวกกันไหม
เอออยากลองเล่นดูจังเลย
เรามารอดูเป้าหมายเลยเนี่ยเจอเป้าหมายแล้วไหนดูซิจะได้เป็นใคร
อย่าเป็นฉลามเลย
โอ้โหเป็นตัวลกตัวนี้ไม่ชอบเลยนี่ยิงไหมยิงไปทางนั้นโอ้ยเลี่ยนโผล่ตรงนี้ เอ้ยโอ้โหกำจัดได้อย่างแม่นโอ้โหสุดยอดเลย
ส่วนฉันถูกกำจัดไปแล้วอ่ะ
ว้าว
เฮ้เฮ้เสียใจด้วยนะ
อย่าบอกนะเหลือฉันกับเจ้ากบอย่างเดียว
แสดงว่าฉันจะได้สู้กันในตัวตัวหรออ่าไม่ใช่ว่ะอ้าว
ไปแล้วไม่มีก่อนเจ้ากบ
อ่ามีคนแอบยิงฉันอันนี้ไม่ใช่เอเลี่ยนนะทุกคนนี่คือคนอื่นนะคะผมแต่เป็นในเวอร์ชันเอเลี่ยนนะดูที่การสู้
คนศัตรูของนายเนี่ยเอเลนชอบใช้มีดมากเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหรัวมากเลยเอ้ย
อ้า
เรียบร้อยเลยทุกคนชัยชนะคือเจ้าหัวเฟรนช์ฟรายคนนี้อ่ะลองทีมแบบเยอะๆไหมสุดท้ายไหม
อ่ะสองทีมเลยสองทีม
เออแบบเยอะๆเลย
อ๋อเจ้ากบไม่ได้อยู่กับเราฉลาม
ไม่นะ
ใช่
อ๋อไปฉลามอ่ะ
ไอ้เจ้ากบเว
เฮ้ย้
ย
นี่ปามีดไปเลยปามีดศึกปามีด
อ้าฮะ
ศึกปามีดไม่ใช่ปลายุทธ
วาชาวาชาปามีดปามีด
ปาไปเลย
มีดบินสังหาร
ปาไปเลย เอ้
อ๋อทีมเราเสียเปรียบมากเลยฉลามทีมเรามีแค่สี่คนฮะ
ย ว้าว อะไรคือจะชนะเลยว้าว
อิจฉาจังเลยฉันไม่เคยได้มงกุฎสักครั้งเลยอ่ะ
นายต้องทำฝีมือให้เก่งขึ้นนะนะเออโทษทีมา
เออเหล่าฝีมือวันนี้สิ
อะไรมาเจอป้าหมายแล้วทุกคนมารอสู้เลยดูซิจะเป็นใครโอ้โหเจ้าหัวเฟรนไฟ
มาจะเป็นเจ้านูบเจ้านูบอยู่ไหนโอ้ย
นี่ นี่อยู่ด้านล่างใช่ไหมนั่นไงเออโดนแล้วเป็นไงแล้ว ระหว่างนี้เราไม่มีเป้าหมายทุกคนคะให้คนอื่นสู้กันไป ยืนชิวๆเว้ย
ฝั่งในเหลือแค่สองคนนะเจ้ากบ
oh no เจอเป้าหมายแล้วคือใคร โอ้ยเอเลี่ยนมา นู่น target อยู่ตรงนู้น target อยู่ตรงโน้นปามีรัวๆเลย
แล้วไงล่ะจะเกิดฮะปามีดอ
เออปามีไงปามีไง ไม่ใช่ปลาหยุด ไม่ใช่ปลาหยุด
เจ้ากบตายแน่ว้า
ฉันว่าเจ้ากบไม่รอดชัวร์
ทำไมเด้
เอ้ย
โอ้โห ข้อเสียคือเล่นหัวโตอ่ะเป้าหมายมันใหญ่อ่ะ
เออฉันเล็งได้ง่ายมากเลย
เออพอนายเป็นตัวฉันแล้วฉันแบบยิงยากมากเพราะหัวมันเล็กไง
ไอ้เจ้ากบดูมงกุฎนี่สิมีสองคนเลยนะว้า
โอ้โหย
เออนายคนเดียวที่ไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันแคบแค่นี้เองเหรอเนี่ย
เอออย่างเล็กเลยอ่ะ
เออแหมทำไมมีแค่นี้เจอเป้าหมายแล้วคือใครมาดูซิทุกคนเป้าหมายคือฉลาม
เจ้ากบ
เอ๊ะ
ไอ้เจ้ายังหาเจ้ากบไม่เจอเลย
อ่าฮะ
สายตานายไม่ดีหรือไงฮะ เจ็บเจ็บสู้เลยสู้เลยเอ้
อ้า
ยโดน อ้าว อ้าวนึกว่าโดนที่เทชนะเหรือ
เอ้ยจะกบชนะเฉย
โอ้โหยอ่ะดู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 
เออมีมงกุฎอีกแล้ว
ดูดูมีมงกุฎนะดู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 
ไม่ดูไม่อยากดู
โอ้ย
เออหนีไปเปิดแพ็คดีกว่า
เออแพ็คนี้คือหนึ่งร้อยแล้วทุกคนสามารถเปิดได้นะลองเปิดดูซิจะได้อะไรมาเผื่อของดี โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวโอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้เหมือนจะมาทางหายากเว้ยแต่ว่าย้อนกลับเฉยเลย อะไรกันน่ะพบเป้าหมายแล้วคือใคร
โอ้ทีมสองสองทีมสองสอง
โอ้โหฉลามอ่ะ
อ้าเจ้ากบอีกแล้ว
เดี๋ยวเรานี้ขอลองปืนมากทุกคน
ฉันอยู่หลังกำแพงทำไมฉันตายเนี่ย อ้าวตายเฉยเลย
<laughs> น่าโดนกระสุนทะลุกำแพงมาสมจริงไง
อ๋อทะลุหัวฉันเลยนะเมื่อกี้อ่ะ
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอนี่ยิงปืนไม่เน้นเร็วแต่ว่าเน้นความแม่นยำนี่เลยเอ๊
อ่า ทีมฉันแพ้แล้ว
เจ้ามีความเร็วมาสู้กันเลยฮะแต่ใช้มีความแม่นยำนะเว้ยโอเคเล่นแบบ first person ดีกว่าภาพชัดเจนนะทุกคน อ้าวเหลือสองคนนั้นสู้กันตรงคอนเทนเนอร์แน่นโอเคเรียบร้อย
เฮ้ยทีมฉลามชนะ
โอ้โหหอย ไม่ได้ช่วยเพื่อนเลยนะฉลามนะนายนี่
แต่ได้มงกุฎเฉยเลย
เออ
มีมีตังเปิดแพ็คแล้วโว้ย จะได้หายากอ่ะ
แหววเอามาโชว์เอามาโชว์
ว้าว
นี่
เลย
ไม่ดูดซ่วม
เดี๋ยวนะนี่มันหายากเลยเนี่ย
ว่าแต่ skin เหมาะกับนายดี
เออ
หมอตรงไหนอ่ะไม่เห็นเท่เลย
เออถ้าส้วมตันนายก็ปั๊มเลย
ใช่ส้มตันในปั๊มเลยอาชีพนาย
โอ้ ย
เจ็บ
โอ้ไม่อยากเป็นคนนี้เลยว่ะคนนี้แต่งตัวโคตรโลกอ่ะ
จะตายเร็วมากแบบว่าไม่รู้ตัวเลยอ่ะตายเร็วเหมือนกันเลยนะพวกเราอ่ะ
เหลือฉันคนเดียวสินะ
อ๋ออยู่ฟังนู้นเลยคือตอนนี้นายไม่มีเป้าหมายใช่ไหม
ใช่ฉันรอเป้าหมายอยู่นะ
สเต็ปการไต่หินไต่เพื่อนตัวเองเดินมา
ถ้าเขาฆ่าเพื่อนฉันได้ฉันรอยิงเลย
เวลาใกล้หมดหรือเปล่าเนี่ยถ้าหมดอาจจะตายคู่นะ
เดี๋ยวมาดูเวลาตรงไหนวะ
คนเล่นจะมีบอกข้างบนน่ะ
แอบเรียบร้อยเลย
โอ้ยเพื่อนจะตายโอ้
วิ่งเข้าไปเล
ชาร์จเลยละกันไม่ไหวแล้ว
ย
โอ้ยศึกต่อสู้มาแล้วศึกต่อสู้มาแล้วแต่มองไม่ค่อยเห็นเลยนั่นไงต่อสู้
ไปจ้าฮะ
เฮ้ย
ทีมเจ้ากบชนะ
อ่ะรอบนี้หนึ่งหนึ่งดีกว่ามาหนึ่งหนึ่งเล่นเป็นทีมแล้วแบบว่าคนที่ไม่ได้ช่วยเพื่อนและได้มงกุฎนี่มันดูไม่ค่อยยุติธรรมว่ะ
ขอเกาะตังก็ไม่ได้เออ
เออไม่ได้ดิเราต้องจะสู้ด้วยความสามารถตัวเอง
ขอให้เป็นเจ้ากบทีเถอะ
แม่จะได้ยิงนายตอนนี้เลยเอ้ยไม่ใช่ว่ะเอ้ย
ว้าว
อะไรเงี้ย
ฉันตายทั้งที่ฉันไม่เห็นเขาด้วยซ้ำอ่ะ
แสดงว่าเขาเห็นนายก่อนไง
เออ
เออ
ไม่ต้องห่วงฉลามนายมีชะตากรรมเดียวกับฉันว่าอย่าบอกนะว่าคนนี้คือเอเลี่ยนที่อยู่ใกล้ๆเรานี่
ไม่ใช่ฉันเป็นเอเลี่ยนอยู่นะ
ว่าไหนอ๋อนี่ไงนายเปลี่ยนเป้าแล้ว
ใช่ฉันเป็นชุดดำแล้วตอนนี้เหลือสองคนหรือเปล่าอ่ะพวกนาย
เออใช่เลยเหลือสองคนเอ้ย
เออ
เอเลี่ยนหัวหินนะบวานแหม่
ฉลามนายมีบ้างเปล่ามงกุฎนะฮะ
เอ้ยมีเยาะเย้ยมามีเยาะเย้ย
รอบต่อไปฉันขอเจอนายคนแรกเลยเว้ย
เออขอให้เจอเหมือนกัน
หนึ่งหนึ่งเลยหนึ่งหนึ่งเลยเนี่ยกำลังเล่นสนุกดีทุกคนหนึ่งหนึ่งนี่โว้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นด้วย
ฉลามมาอยู่จ้องหน้ากันเลย
พบเป้าหมายแล้วทุกคนนี่ผมเตรียมแอบด้านนี้คอนเทนเนอร์ถ้าเกิดว่าโดนก็ไม่รู้จะพูดไงแล้ว
ว้าว ดีนะไม่ใช่นาย
นั่น ผมจะซูมใกล้วันนี้ทุกคนเล่นแบบ first person เออ เออ โอเค ยิงเลย
เอาฉันจัดการไปแล้วคู่แข่งของฉัน
เอ้ย เจอเป้าหมายใหม่คือใครกันนะเอเลี่ยนหรือเปล่า
ว้า ไอ้เจ้ากบชัวนี่
โอ้ยเอเลี่ยนมา หวัดดีเอเลี่ยน
นายจะเอายังไงล่ะฮะ
เอาไงแล้ว
ไอ้ไอ้
ที่เห็นเป็นเอเลี่ยนคือไม่ใช่เอเลี่ยนต้องย้ำอีกรอบหนึ่งเผื่อสับสนนะทุกคน
ฉันเห็นหน้าของฉัน โอ้ หน้าฉันมันใหญ่มาก
คือคนที่ได้เป็นเอเลี่ยนน่ะโคตรเสียเปรียบเลยเพราะหัวโตเป้าใหญ่ไง
นี่นี่
ถ้าเลือกได้คือไม่อยากเป็นเอเลี่ยนกับฉลามนะฉลามก็ตัวใหญ่
นายจะสู้ซึ่งหน้าหรือเปล่าฮะเอเลี่ยน
เออนั่นสิมารอดูดีกว่า ไอ้
เวลาหมดนะ
แล้วคือไม่มีใครชนะเลยทุกคนค่ะมีแต่คำว่าพักๆนะทุกคนมามามาไอ้รอบหนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วกันทุกคนรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะที่เราจะเล่นกันนะ
รอบสุดท้ายจะขออยู่รอดจนตาสุดท้ายด้วยเหมือนกันนะ
เออฉันก็ขอด้วย
เออ มาทุกคนมารอดูป้าไหมมามายิงหวยเลยเลยอยู่ใกล้ๆนี่
มาสิจะกดมาสิ
ขอลองดูก่อนคือใครเฮ้ย
มาจ้า
ป้าไหมอยู่ไหนป้าไหมอยู่ไหน
โอ้ป้าหมายฉันก็อยู่กันไกลเลย
อาจจะถูกยิงอีกแล้ว
เอาเอา
นายบอกจะอยู่สุดท้าย
ออกแทบจะเป็นคนแรกของเกมเลย
นี่ผมยิงเออเนี่ยเป็นไงแล้ว
ฉันฆ่าศัตรูของฉันได้แล้ว ออกมาซะจะเกิบ
มาดีมาดี
นายอยู่ตรงไหน นี่นี่
ยิงเลย
มาซะ
ยิงเลย
นี่ หัวโตจริงเลยตัวฉันเนี่ย
ใครจะได้มงกุฎไปต้องมาลองดูรอบนี้
ระวังตกน้ำด้วยนะไม่ไม่รู้ว่าตกแล้วตายหรือเปล่านะ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนี่แน่จะเกิดฮะ
ย
เย้สุดท้ายฉันชนะพวกนายทั้งหมดเลย
โอ้สุดยอดเลยแม่เอาเป็นว่าคลิปนี้ทุกคนขอตัวลาไปก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าอยากเล่นแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะผม description นะ
เล่นแล้วเป็นที่หนึ่งแทนฉันด้วยนะทุกคน
ฝากด้วยนะ
โอเคไปกันเลย